โอเคสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็เดทก็ได้เข้าป่าเนาะ มาใส่กับใส่กับหนูในป่า แต่ตอนนี้ก็หากันได้ใส่จากหลังเนาะเพราะว่า ตอนนี้เราก็อยู่ตีนผาเนาะ พอทางทางลุ่มมันก็เป็นเป็นผาเนาะ ทุกคนเบิ่ง ผาเนาะ โอเคตอนนี้เขาก็ใส่เมื่อเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่อยใส่เรียบผามาเนาะ เรียบผาเนาะเพิ่นมา จนฮอดนี่เนาะ แถวๆเนี้ย แล้วค่อยก็เมิดเนาะกับตอนนี้ก็เวลาใกล้สิค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนค่ำเนาะ นี่เนาะใกล้ค่ำแล้วเนาะ ฟ้าก็เริ่มมืดๆแล้วเนาะ แล้วเราก็ต้องได้กลับ บ่อนที่เราอยู่เนาะ คือต้องกลับทางนี้เนาะบ่ค่อยมาทางนี้เนาะ โอเคสบายดีตอนเช้าเนาะเมื่อตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเนาะ ซึ่งข้อยก็ได้ออกจากที่พักมามายามกลับเนาะ มาเลาะเบิ่งว่าสิถืกบ่เนาะ ที่จริงเมื่อคืนนี้ก็มารอบนึงแล้วเนาะ มาเลาะเนาะ แต่ว่า มันถืกมันถืกแต่สองตัวเนาะ ตอนนี้เราก็นี่เนาะรางแรกบ่ถืกเนาะ โอเคเนาะตอนนี้ข้อยก็ยามฮอดหลังที่ห้าเนาะข้อยได้เขียนสัญลักษณ์ไว้เนาะ ก็คือหลังที่ห้ามันอยู่ใต้นี่เนาะ สิลงไปเบิ่งเนาะ บ่เห็นครับ โอ้เห็นแล้ว ได้เนาะ เธอเป็นตัวแรกของวันนี้เลยเนาะ เป็นหนูท้องขาวเนาะ ตัวใหญ่พอสมควร เป็นหนูท้องขาวเนาะตัวใหญ่พอสมควร นี่เนาะ ตัวแรกของเราเนาะเขาใส่หลังนึงไว้นี่เนาะ นี่เนาะ หลังนึง ได้ตัวหนูน้อยเนาะ หนูผู้หนูน้อย เป็นหนูผู้หนูน้อยเนาะ จากที่ได้เลาะเลาะมาเนาะมาฮอดหลังที่ สิบเจ็ดเนาะเขาได้เขียนไว้นี่เนาะ แถวๆนี้ก็สิมืดนึงเนาะคือค่ำเนาะ นี่เนาะสิบเจ็ดก็ได้มาเป็นที่หัวเนาะ มันคือค่ำเนาะเพราะว่าที่นี่มัน ป่าป่าทึบเนาะ ป่าทึบจากที่ยามหลังสิบเจ็ดมาเมื่อกี้เนาะ มาหลังที่สิบแปดเนาะ ที่ค่อยได้เขียน เนี่ย หลังที่สิบแปด ซึ่งกลับไปเห็นเนาะตอนนี้ พอเห็นแล้วเนาะกับ หนูเนาะหนูแบบเก่าเลยเนาะ นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ มันน่าจะอยู่ในหินนี่เนาะ โอเคตอนนี้ค่อยก็ได้ยามกลับมาฮอด หลังที่สิบห้าเนาะ คือเป็นหลังสุดท้ายเนาะ มาฮอดพี่ก็หมอกก็ยังหลายเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วเนาะ แต่ยังเห็นแดดเลยเนาะ ข้อยถ่ายรูปภาพนี้จากโทรศัพท์มือถือธรรมดาเนาะ เพราะว่าข้อยบ่มีเงินซื้อกล้อง GoPro เนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าฮอดพันซับจึงซื้อให้เนาะกล้อง GoPro ฉะนั้นใครที่เบิ่งคลิปนี้ฮอดจนจบตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อจะได้กล้องตัวใหม่เนาะ จะได้กล้อง GoPro มาถ่ายเนาะไว้รับถ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ